โทษจริงๆภรรยาผมมาไม่ได้จริงตั้งใจจะมาเก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไม่ได้ไม่มาเพราะกลัวจะว่ามาวันเกิดที่นี่มาฉลองผมมาทำงานนะผมไม่จำเป็นต้องฉลองวันเกิดให้กับเมียผมวันอะไรทั้งสิ้นนะ เพราะว่าเขาเป็นวันสำคัญที่ผมของเขาเนี่ยผมให้เขาทุกวันอยู่แล้ว ใช่ไหม เป็นไง ไม่เราบางทีผมเป็นคนอีกแบบอะบางทีไม่ได้สนใจตัวเองไงลืม ผมยังเคยลืมวันเกิดเขาเลยปีนึงเฮ้ยทำไมเขาไม่พูดกับผมเลย2 วันมาแล้ววะเนี่ย ลืมนะบางทีก็อวยพรก่อนบ้างหลังบ้างทีเอ๊ะมันอะไรในสมองเรา เพราะเขาอยู่ใกล้ชิดเราเกินไปเขา in my heart นะ always always in my heart นะเพราะฉะนั้นวันสำคัญสำหรับคนที่เรารักนะมีให้ทุกวันนะครับนะเอ้ย อิจฉาแล้วสิเนี่ย แล้วจริงๆแล้วก็ตั้งใจจะมาแหละเพราะเอิญต้องไปพบหมอนะนัดหมอเขามีผ่าตัดเล็กน้อยตรงเนี้ยก็เลยหมอให้พักก็เลยไม่ได้มาไอ้นั่นก็เลย มโนต่อไปเรื่อยเปื่อยไม่มาเพราะอะไรยังไงโอ้ เขามาได้ก็อยากมาถ้ามาแล้วเขาเป็นอะไรขึ้นมาแล้วใครรับผิดชอบผมอะ รับผิดชอบเขาไม่ได้นะครับก็วันนี้ถึงไม่มาก็เหมือนมานะถามผมทั้งวันอะนะคอยให้กำลังใจทุกวันเป็นไงบ้างอะไรเงี้ยนะผมก็ตอบไปอะไรไปเขาก็ได้บทห่วงใช่ไหมอยู่ด้วยกันมา30 กว่าปีแล้วใช่ไหมลูกก็30 กว่าแล้วนะ ก็ทุกคนนะครับตอนนี้มีความสุขกับลูกกับหลานทั้งสิ้นพวกเราทุกคนก็เหมือนกัน เราเนี่ยอาจจะลำบาก
เธอ รักให้สมดังใจ